เปิดคำพูดที่ถูกทักไว้ของเบลล่าราณีก่อนถูกขุดเรื่องในอดีตเป็นอีกหนึ่งนางเอกซุปตาที่อยู่ดีๆก็มีดราม่าวิ่งเข้าใส่อย่างจังๆสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญกับประเด็นที่หลายคนโยงข่าวเมาส์ของนางเอกสีมอล่าสุดมีชาวเน็ตขุดคลิปสัมภาษณ์ของเบลล่าเมื่อสี่ปีที่แล้วซึ่งเธอถูกหมอดูทักแบบแม่นมาเช็คดวงพระเอกหนุ่มหมอวังบอกว่าดวงของโป๊ปเกิดปัญหาเรื่องแบบนี้ในช่วงสั้นๆโดยตามดวงมีผู้หญิงพยายามข่มดวงทำให้กระทบกับชีวิตแต่จะเป็นเรื่องกวนใจช่วงสั้นๆและถือเป็นโอกาสของโป๊ปด้วยซ้ำด้วยสติปัญญาในการแก้ปัญหาได้ดีเยี่ยมอาจจะด้วยภาวะอารมณ์ดีฉลาดที่จะตอบเมื่อเป็นคนสาธารณะก็ต้องเสียสละให้คนรู้เรื่องส่วนตัวเยอะหน่อยแต่เรื่องแบบนี้เดี๋ยวก็จบเมื่อให้หมอวังผ่าดวงแม่หญิงการะเกดเบลล่าราณีบ้างหมอวังบอกว่าตามดวงตอนนี้เบลล่ายังไม่คิดเรื่องอื่นคิดแต่เรื่องงานแต่เบลล่าเตรียมตัวได้เลยเพราะจะมีคนออกมาพูดถึงทางด้านลบและด้านบวกมากเช่นกันและให้ระวังจะมีคนออกมาพูดยุแยงทั้งเรื่องในอดีตและเรื่องความรักเอ่ยส่วนเรื่องกิจการจะมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังช่วยสนับสนุนข้างหลังไปได้ดีต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันนักข่าวเหมือนมีหมอดูทักว่าพี่โป๊ปเจอข่าวเช้าแล้วเบลล่าจะเจอหนักกว่าพี่โป๊ปอีกเบลล่าจริงหรอคะเบลว่าน่าจะเป็นเรื่องของเบลตอนม.ปลายนี่แหละค่ะเราไม่ควรจะกังวลอะไรไปเองก่อนหรอกเนาะเบลก็ว่าเบลไม่มีอะไรนะอันนั้นคงจะเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เบลยังต้องทำงานต่อไปใช้ชีวิตต่อไปเรื่องหมอดูเบลเชื่อที่การกระทำมากกว่ามันเป็นอะไรที่เราควบคุมได้